สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 6 กันยายน 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ มีทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลิ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบ่ออก 41 กับ 96 ให้ 789 มันมา 9 นะ มันถึง 96 หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คิดว่าไม่ถึงนะก็ให้ 0 1 2 3 4 มันมา 6 อ่ะ 96 นะครับ หลุดนะครับ ประมาณนี้ ถ้า 1 2 3 4 นี่มันก็เข้าวิน 41 อยู่นะเมื่อวานนี้นะ ครับ เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้ขอให้สมาชิกได้ก็พอแล้วประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ดีใจแล้วล่ะ ถ้าเกิดสมาชิกได้ไม่ว่าจะได้เลขอะไรก็แล้วแต่นะ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอามาชมเลยวันนี้1กับ2นะครับ เลขต่ำนะ1กับ2คู่กับเลขสูงนะ <coughs> อันนี้มันทำไมถึงเยอะจัง1กับ2อาจารย์เขียนยังไม่หมดนั่นนี่3 4 5 6 7 3 4 5 6 7อันนี้มา1 2ว่างั้น <laughs> 3 4 5 6 7 1 2นะ อันนี้ก็6 7เหรอ มันก็น่าจะ5 6 7นะ โอเคแม่นบ่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไม่ตรงกัน3 4 5 6 7 1 2แม่นแล้ว5 1 3ค่ะนี่1 3 1 4 1 5 1 6 1 7นะครับ2 3 2 4 2 5 2 6 2 7นะครับตามนี้นะครับ เราเน้นที่1นะ1นะครับ5 6 7อยู่ตรงนี้เน้นที่5 6 7อยู่ตรงนี้นะครับ ครับชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เราเน้นที่1เราก็ดูที่1นี่นะครับ อันนี้ตัวมันน่าจะมาว่างั้นเถอะที่คาดว่าว่างั้นเถอะ คาดว่านะ ครับตามนี้นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือชุดวินนะ ลูดวิ่งเจาะวินนะครับมี4 step นะลูดวิ่งเจาะวินเลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับมานี่นะครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ